สบายดีเนาะขอใหพี่น้องทำพังลาวพังไทยทั้งต่างประเทศเนาะมานีกับมอบความว่าพอ่อกับน้องธงอีกแล้วเนาะขอใหพี่น้องเนาะมานีกับมาอ่าทอมทานเนาะตอนนี้ทางแม,แม่แม่เพื่อนกำลังทำทอมอยู่เนาะกับอ่าน้องๆเนาะกำลังทมทานอยู่ตอนนี้เมื่อกี้นี้กับตัดผดเนาะกำลังทมทานโอ้หทางน้องละตีเพื่นก็มาซอยมานีาต้อง ทางมุงคงอยู่เพื่อนกับชุกแล้วเนาะกับเชื้เมื่อปิดเอามากินวันสัตว์แต่ว่าบ่มีไฟเมื่อพอทางยากเนาะผนตกช่วงนี้ทางมันเปื้อนพ่อแม่พี่น้องโดยเจ้าหน่อยทางมุงทุงกับเชื้อใดเมื่อเนาะสมทานซอยแม่แล้วเนี่กับเชื้อใดเมื่อและเสื้เมื่อบึงบ่อกบเนาะเพราะว่าผนเท้าตกแล้วจะไปเปล่งนน้ำจะบ่อกบก่อนมาดิอ่ะสบายดีน้องละตี้สบายดีสบายดีเด้อแม่น้องน้อง À, toa, thà gan cày nhan thế nọ, ô, anh oh, à, thôi thoi phẩn, mượn anh thình thoi, xe đang ngóng lệ có, bên đằng cắt clip anh, โอ้ทางน้องลาตีอยู่ทางหลังสบายดีนกว่าสบายดีสบายดีสบายด,ายด,ายดีอีกเธอหนึ่งสบายดีวัสบายดีมันเมื่อเหลือน้องวันนี้หลักหัวแล้วโอทางน้องลินบอก็ตัดบสดตืมเนาะสดป่อพอโอ้อาต้อ ทางนองละตีผนนาไปซอยวันรื่มวันจังได้เอาเอาเอาลุยลุลุยลุยล้นองวันดีเพิ่ึคืออยู่สูงแถ่นะวะดีนบลูกยับวาขึ้นไปนั่งคาบแ้วันดีเพิ่นเดี๋ยวทางนีคงติดตั้งกล้องอาทมทานซอย ซอยน oh, uh, okay. no. oh, <laughs> <laughs> ้องๆไปก่อนเนาะโอ่ิงทอยนขยัน <Inst> น <prus> <identified> right. ัลีันนี่ดูเลีเนาะโอเคเนาะโอ้น้องบัดีพนกำลังบชชุกชหน่หนังตามสมาธินังยังางเดียวก็แล้วเลยเนี่ยนะโ้อาวอาลุยลุยลุอ่าถทอยน้องละน้อย กระดุคือการน่องบรแมนว่ามีแต่น้องทิงโทยผนดูรูเลยไปเลยน่องวัดีเหืลยน่องนดีกัน้นไปเหยียบยู่เทิงให้มันแจ็บให้มันแน่นมันจึงบรูนานก็ถือนะเดี๋ยวไปซอยก็ตั้งกล้องไว้ก็ชิอยแล้วนี่นะุด เวอร์มีสุดงามสุดงามฝันได้สุดงามเน่แล้วหน่อยก็ได้สุดงามมาถ้าช่วยพอดนะีบได้จัดมายง่ายยาก็นมันยังไม่ยางนะเออยามันเลยมีสุดกัมาเล่น้ใจกันมัใส่มาลงะ การเห็นเห็นกิจการมองเห็นเิดกล้องคิดเห็นว th ่ากิดกล้องคิดเห็นเอเคิดเห็นนะเขาเพอว่าเขม่เห็นปมานี้เอ่ยจก็ันอเอาแบบมีเด็กน้อยกิข้าวมีะบอกเคยถายไม่าวาือกองคืนเห็นแต่มองอันน่านมเห็นเห็นบไกลๆนงบว่ามึ็นี่มาวานี่กับบุมีคือกัน

มีแต yeah. <laughs> ่ว่าลงปุบเลยมีรถบอกิมันเป็นบบการการมองเห็นมการมองเห็นิดการมองเห็นเปิดการมองเห็นไ่กนองแข่งกันพวกไหนทางล้าง ไก,ก,ก่ไ่ไยลวม,มือกที่ออได้เงินเนาะอ๋อนั่นไยเ็ก็ได้เงินชกแมง่างต่อมือนคันต่อมือไปด้นแล้วเกเนี่ยเรา,าไม่ทา

còn hơn nhìn lên do nhai con luôn đó à, ta. khang à, đi nó bật đi nó Thôm to lên Mừng hùng như ăn chuốc là bố mi phê bèo nó Thang nhạc Thang nhạc bố mi phê bèo Anh này cũng ngon mà sao mà thang nhạc ออกมาเลยออกมาแล้วจะอยู่แต่ในฮื่นหรอไจะผิวเลยเนาะขาวพ้มนจาจุดเลยว่ะจุดอล้กอง่านาลินตั้งโคลอยู่ก็ยังเห็น้บนโอ้เหมือนเนาะ

เฮ็ดเองดีกลัวมามาดูเปลี่ยนมาเฮ็ดเปลี่ยังยเลยเฮ็ดเองดีกลัวบอนทวยเด้อเด้อเอาลุยจาเียมไ้นยไอเมยเเ็ดด้วยโอเคเนาะเดี๋ยวให้น้องพิงทวยมช่วนขึ้นก่เดี๋ยวทางน้องทงมาผักก่อนจัง่อยอ้าจ้า

เอ้ยเอ้ยเฮ้วหรอว่าเอละน้อยไหมสื่อยังสื่อเฮ้วเฮแกเ้เฮกเฮเยกเเลอมันน้อยเสียมมันต้มหนาเลยนะ เอาเอเอลุยลุยเอทุยผ่นใหแม่ิุนพักิ่นเฉดเองผ่นวะบอกให้ลงขึ้นงดีนะเม่ลงดีลงมาเอล้างแล้วไม่ละอันนี้ลงมาเจ้านาทิมไปทิมเือยน้องยบไมก็ไ้ันล้างใช้เป็นดีจิอล้าง

ป้าแม่โอ้ทางแม่ยืนบังกล้องนะบุ๋มเองยังเนาะเดี๋ยวใหญ่หม่องแม่ยืนถึงทางน้องกำลังสวดเนาะไปพี่น้องโอ้รายขู่ลายคนมาสอยกันเนาะจังแล้วไว้น้องๆเห็นกับเก้งขนาดดูขนาดเนาะน้องดีทวายเป็นไงพอ

Nào, lui lùi hạng gặp mẹ đồ ha kìm thôi hạng anh mẹ đồ. Wai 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 hạng gặp mẹ. Wai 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 เคุ้มและปัญหนเดียวกันนะนะคะฮะมึงในทั้งลุ่มมันเป็นคุ้มเลยค่ะส่วนมุงใหม่แน่โถ่ยส่วนแต่มุงเก่าพูโอเคน้องผ่าพี่น้องทางนงทงกัสีแดงจบคลิปส่วนซอยน้องน้องน้องก็เนาะส่วนซอยแม่ก่อนเดี๋ยวทางนงทงกัสีจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวโมผู้โม่อกันในคลิปหน้าเนาะ ในคลิปนี้ทางทน,นุงทงกับสิขอลาไปแล้วเนาะเดี๋ยวมาพบมองพ่อกันในคลิปหน้าขอให้พี่น้องโดยทางทนุงทงกันขอขอบุญขอบคุณเนาะทางเน็ตเซอร์เบอร์ทุกสุข,ข,ขคนเนาะที่บงคลิปของนุงทงตัดแต่จนจนจบ,จบที่บทความโฆษณาเนานะทางทน,นุงทงกับสิขอลาไปแล้วเนาะขอใหพี่น้องโดยก็ขอให้ฝนอยู่ดีไม่แหง้งขอจบจะได้ความไขร่ยงมีเด้อเดินทางไปสามาสาก็ขอ,หขอหให้ปลอดภัยให้เจริญในหน้าที่การงานเนาะทางนุงทงกับสิขอลาไปแล้วเนาะขอกล่าวคขาว่าสบายดีสบายดี